เวลาที่คุณมีปัญหากันกับแฟน สิ่งที่คุณจะรู้ สิ่งที่คุณจะแก้ไขอันแรก ไม่ใช่คุณไปแก้ไขเขา ไม่ใช่คุณไปวิ่งไล่ล่าเขา เวลาที่ทะเลาะกัน เวลาเกิดเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน เกิดเรื่องราวการประชดประชันอะไรก็ตามที่ทำให้คุณจิตคุณตก แต่คุณต้องรู้สิ่งนี้ก่อน สิ่งที่คุณจะแก้ไขคือ กลับมาแก้ไขใจตัวเอง กลับมาเข้าใจอารมณ์ตน กลับมาเปลี่ยนแปลงโลกภายในตัวเอง กลับมาแก้ไขพลังงานใจของคุณ ให้คุณใจของคุณมีพลังก่อน คุณจึงสามารถที่จะแก้ไขโลกภายนอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาได้ แต่คุณต้องแก้ไขตรงจุดก่อน แก้ไขสภาวะใจคุณให้มีพลังก่อน เมื่อคุณแก้ไขตรงนี้ได้ คุณจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานของตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนคลื่นพลังงานของตัวเอง คุณมองไปเลยว่าภาพนั้นมันจะคลี่คลายยังไง คุณต้องมองเห็นภาพในการคลี่คลายด้วย เวลาที่มีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกัน คุณอยากให้ความสัมพันธ์ความรักของคุณเป็นแบบไหน คุณต้องมองเห็นภาพที่มันคลี่คลายในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก